โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนอากาศร้อนขอเสนอเมนูแซ่บๆค่ะอื่นจะให้น้องฟีฟ่ามาตั้งหม้อก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ก่อน ส่วนพี่อูก็ทำการเตรียมเครื่องปรุง
พอน้ำที่ต้มไว้เริ่มเดือดก็ไม่รอช้าใส่มาม่าลงไปในหม้อเลยค่ะวันนี้กินกันแค่3คนแต่ใช้มาม่าไป6ห่อเลยนะคะพี่ๆจะบอกว่าต้มไม่นานแต่พอเส้นได้ที่แล้วก็ยกลงมาจากเตาและจะเอาน้ำออกแบบนี้เลยนะคะสำหรับเส้นมาม่าที่ต้มจะเอาแบบเส้นสุกพอดีค่ะถ้าสุกมากไปเส้นจะเละและไม่สวยค่ะจากเส้นมาม่าแล้วอีกหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญก็คือไส้กรอกนะคะ
ใส่ สำหรับ พี่ หนู สำหรับ เพราะ นอก ระหว่างที่รอไส้กรอกสุกหนูก็มาเก็บผักกัน
ที่หนูเก็บอยู่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเปอร์โซโบ ส่วนน้องฟีฟ่าก็มาเก็บผักชีนะคะพอได้เยอะแล้วก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปคือการล้างค่ะสำหรับน้ำที่ใช้ล้างผักหนูจะบอกว่ามาจากป่าลึกเลยนะคะ
พอ ค่ะ และตอนนี้พี่อู๋ก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว
ไส้กรอกที่ต้มไว้ก็สุกแล้วเหมือนกันค่ะ
หนูกับ
น้องฟีฟ่าก็จะช่วยกันตักออกแบบนี้เลยนะคะ
เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มยำกันแล้วนะคะพี่ๆ
อย่างแรกคือใส่ไส้กรอกลงไปเลยค่ะ
ต่อด้วยใส่พริกป่น
เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว
ขาดไม่ได้คือผงนัว
ส่วนอันนี้คือน้ำฮิสะเชอลืมไม่ได้ก็คือน้ำปลานะคะ
ที่ ชอบกินแบบแซ่บๆเผ็ดๆก็เลยใส่พริกเพิ่มเติมเลยค่ะ
หอมแดงหนูก็ใส่นะคะ
ฟีฟ่ามีการแอบชิมมะเขือเทศด้วย
ที่หนูกำลังใส่ลงไปจะมีมะเขือเทศเปิดโซโบและผักชีนะคะ
แล้วก็ทำการคนให้เข้ากัน
ขั้นตอนนี้หนูก็ช่วยกันคนกับพี่อูนะคะ
และเวลานี้คิดว่าผักที่ต้มไว้ก็น่าจะสุกแล้วค่ะ
ผักนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสกอเบล
ภาษาไทยที่ทุกคนรู้กันก็คือกระเจี๊ยบเขียว
ตอนนี้ยำมาม่าของเราก็เสร็จแล้ว
มาตกแต่งหน้าตาให้น่ากินด้วยผักและพริก
เสร็จเรียบร้อยกับเมนูนี้พี่ๆให้หนูกี่คะแนนดีคะ
ส่วนรสชาติความอร่อยเดี๋ยวหนูจะมาชิมให้ดูนะคะ
กินใหญ่ๆแบบนี้หนูไม่ถนัดขอกินด้วยมือนะคะ
จะบอกว่ากินคำแรกเข้าไปรู้เรื่องแซ่บมากค่ะ
ว่าแต่มีพี่ๆคนไหนสนใจมากินด้วยกันไหมคะ?